อยากได้ชั้นวางทีวีว่ะ
มามึงปีใหม่แต่งบ้านใหม่คือมันมีอยู่ว่ากูจะทำมุมไว้ดูหนังเพราะทุกวันนี้กูดูหนังแบบนี้iPad เครื่องเดียวมันนานเกินไปแล้วและช่วงสิ้นปีกูไม่ได้รับงานก็เลยถือโอกาสแต่งบ้านใหม่ซะเลยแบบมันเว้ยทรงประมาณตัว
สีด้วย นี่
C แบบโดยเพื่อนกูที่เรียนออกแบบภายในตอนแรกเราจะเริ่มจากการซื้อของเพราะงานที่ดีก็เริ่มจากของที่แพงกูเลือกไม้ยางพาราต่อประสานเพราะมันจะทำให้เฟอร์เราดูแพงส่วนงบประมาณที่ตั้งไว้ไม่เกิน
ออก ขั้น เว้ย ส่วนขึ้น
5,000 สำหรับค่าต่อไปก็ซื้อเหล็กกูเลือกเป็นเหล็กกล่องนิ้วเว้ยความหนาประมาณมิล2ราคา150ต่อ1เส้นกูซื้อมาประมาณ5เส้นก็ใบตัดใบเจียเบ็ดเสร็จค่าเหล็กประมาณ
ต่อของ เส้น
1,000 ไม้อีก 1,300
ค่าของอ่ะ2,400เว้ย มีเหล็กมีไม้ใช่ปะ แต่ยังไม่รวมเครื่องมือนะ เครื่องมืออาทิเช่น ลวดเชื่อมหินเจีย ปั๊มลม กาพ่นสี ถ้ารวมอันเล็กๆด้วยก็ว่ามีครึ่งแสน ถ้าเกิดมึงไม่มีเครื่องมือ จ้างเขาทำ
ตอนแรกเราจะเริ่มจากการตัดเหล็กก่อนกูจะเริ่มขึ้นจากกรอบสี่เหลี่ยมก่อนเว้ยหรือที่เขาเรียกกันว่าด้านแปลนวัดขนาดที่เราอยากได้แล้วก็ตัด45ทุกด้านเลยพอเวลาต่อมันก็จะกลายเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเว้ยและต่อไปก็เริ่มเชื่อมขาเว้ยหลักสำคัญก็คืออย่าเพิ่งเชื่อมตายแต่ที่หัวมุมอย่างละจุดเพื่อให้เราขยับปรับทิศได้ตลอดเวลาแต่มันไม่หลุดเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เว้ยพอได้ตัวหลักเสร็จแล้วจะต่อด้านข้างกันใช้วิธีเดียวกันเลยเว้ยขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็ตั้งเหล็กให้เป็นฉากเพื่อขึ้นขาเสร็จแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้เว้ยพอได้สี่เหลี่ยมหรือ
กูจะ แหละ ก่อน
pattern แล้วทุกอย่างมันจะง่ายเลยเว้ยต่อไปเราก็จะเพิ่มชั้นก็วัดขนาดตัดทำทีละชั้นได้แล้วทำไมกูต้องมาเหนื่อยทำเองใช่ปะคือกูชอบเว้ยกูชอบเวลาที่กูได้แต่งห้องด้วยตัวเองเพื่อนกูบอกว่าถ้าไปจ้างเขาทำคงไม่ต่ำกว่าหมื่นแต่นี่กูเสียค่าของยังไม่ถึง
ต่อ เลย เพื่อน
3,000 เลยเรื่องอุปกรณ์กูก็มีตั้งแต่ตอนเรียนถ้ามึงมีโอกาสได้ทำด้วยตัวเองอ่ะมึงจะมันเพราะมันปรับแบบได้ตลอดเวลาเว้ยแล้วกูก็เพิ่มช่องนู้นช่องนี้เข้าไปตัวโครงมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละเนี่ยแล้วกูก็เอาเหล็กตะแกรงมาแต่งเพิ่มให้มันดูเป็นสไตล์
ส่วนเรื่อง เรียนแล้ว เนี่ย ตัว เนี่ย ให้มัน
loft เข้ามาอยู่อ่ะจริงๆแล้วกูก็ได้เพื่อนกูออกแบบ pattern หลักให้เว้ยพอเราทำทุกชั้นเสร็จเราก็เริ่มเชื่อมให้มันเต็มได้เลยพอเชื่อมเสร็จแล้วก็เริ่มเจียเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เว้ยแล้วต่อไปเราก็จะเริ่มทำสีกันวิธีการทำสีกูน่าจะพูดบ่อยแล้วการพ่นรองพื้นแล้วก็พ่นสีจริงตามแต่ถ้าอยากจบในขั้นตอนเดียวก็คือสีน้ำมันสำหรับทาเหล็กเลยแต่กูไม่ชอบกูอยากได้ความเงากว่านั้นไงพอทำสีเสร็จเราก็จะมาเริ่มตัดไม้กันขั้นตอนแรกมึงต้องเอาตลับเมตรไปวัดเลยว่ามึงจะเอาขนาดเท่าไหร่พอเทียบกับความกว้างแล้วมึงก็ล็อกเลยล็อกตลับเมตรนะเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้บนไม้เอาด้ามตลับเมตรอยู่ตรงขอบไม้นะเว้ยแล้วก็เอาด้านปลายแปะกับดินสอเสร็จแล้วก็เริ่มลากแต่มือทั้งสองข้างต้องไปพร้อมกันด้วยนะเสร็จแล้วมันก็จะได้เส้นตรงๆเส้นแต่หลักสำคัญก็คือมึงต้องใช้ขอบที่เรียบที่สุดมันก็คือการก๊อปปี้ขอบไม้นั่นแหละยิ่งขอบมึงไม่ตรงอ่ะเส้นมันก็จะไม่ตรงเหมือนกันเว้ยพอได้เส้นแล้วก็เอาจิ๊กซอว์เดินได้เลยแต่มันจะไม่เนียบเท่าไหร่ต้องเอามาเจียอีกรอบเว้ยแล้วก็ไล่เจียมุมแหลมออกให้หมดเลยใช้กระดาษทรายสำหรับขัดไม้เบอร์120เสร็จแล้วมันก็จะออกประมาณนี้เว้ยแค่รับมุมนิดหน่อยมันก็ดูดีขึ้นมาแล้วนะเว้ยมันดูดีที่สุดเลยเว้ยแกเสร็จแล้วมันก็พร้อมที่จะไปวางบนชั้นละอู้บ้างดงามมากๆเสร็จแล้วก็ทำชั้นอื่นต่อด้วยวิธีเดียวกันเลยเว้ยพอได้ครบทุกชั้นแล้วเราจะเริ่มทำสีไม้กันขั้นตอนแรกกูจะเริ่มจากการทา
ก็ ปกติ เลย เลย หนึ่ง เว้ย
shellac ก่อนหาซื้อได้ตามร้านก่อสร้างทั่วไปก็เอา shellac ผสมกับทินเนอร์แล้วก็หาแปรงขนนิ่มๆทาพอทา shellac เสร็จก็มาขัดกระดาษทรายเบอร์240แบบจังหนับเพราะกูอยากให้มันเห็นลายไม้ชัดกว่าเดิมไอ้ shellac ที่เราทาก่อนหน้านี้มันก็จะไปอุดตามร่องเว้ยพอเราเปิดหน้าด้วยกระดาษทรายด้านบนมันก็จะขาวไงแล้วต่อไปก็พ่นแลกเกอร์ยูริเทนเคลือบไม้อัตราส่วน1 ต่อ 1 ต่อ 1กูใช้ยี่ห้อเบเยอร์แลกเกอร์1 hard 1แล้วก็ทินเนอร์อีก1และนี่คือความลับของแก๊งเรากูใช้สูตรนี้ประจำสำหรับงานกีตาร์แลกเกอร์ยูริเทนสามารถผสมกับสีแก้วได้จะได้ความฉ่ำและมีมิติขึ้นมาอีก
เว้ย
step หนึ่งถ้าเป็นสเปรย์ก็ยี่ห้อเลแลนฉีดลงไปได้เลยแล้วก็เริ่มพ่นได้มึงพ่นยังไงก็ได้ให้มันเต็มเพราะอากาศเยอะมันยากมากพ่นเสร็จก็พักไว้20นาทีแล้วก็มาพ่นแบบเดิมทำแบบนี้4เที่ยวเว้ยเพราะไม้พวกนี้มันดูดสีอยู่แล้วมันจะยังไม่เงาตั้งแต่รอบแรกหรอกเว้ยพอพ่นเสร็จแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้เว้ยมันยังเหลืออีกหลายขั้นตอนเลยแต่สีไม้ที่ได้ก็จะประมาณนี้เว้ยซึ่งกูชอบมาก
เว้ย หลังจากแลกเกอร์ยูริเทนแห้งก็เอามาขัดแบบจังหนับด้วยเบอร์
120 เว้ย
ขั้นตอนนี้คือเราจะเพิ่มความเงาเข้าไปอีกแต่กูเป็นช่างทำสีจะธรรมดาก็คงกูก็เลยเอาสีดำไร้ขอบเพิ่มความ
ไม่ได้
loft เข้ามาอยู่อีกสักหน่อยกูก็จะพ่นด้วยสีดำบางๆเว้ย
นี่เป็นเหตุผลที่ขัดชะแลกออกใน EP แรกกูอยากให้สีมันด่างนิดนึงและเห็นลายไม้ชัดขึ้นมาหน่อย
และขั้นตอนต่อไปก็คือการพ่นแลกเกอร์เว้ยเป็นแลกเกอร์ยูเรเทนของเบเยอร์วิธีพ่นก็เหมือน EP แรกเลยวิธีการพ่นคร่าวๆก็คือการโปรยบางๆก่อนหนึ่งรอบ
ทิ้งไว้ประมาณ15นาที
แล้วก็กลับมาพ่นให้มันเต็ม
แล้วก็ทิ้งระยะ15นาทีทำแบบนี้ประมาณ4รอบ
มันก็จะได้เนื้อแลกเกอร์ที่เยอะขึ้นเว้ย
เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้
อุบะมันเชี่ยมงดงาม
ไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใคร
และต่อไปก็คือการพ่นแลกเกอร์ที่ตัวโครงเว้ยแลกเกอร์พ่นรถยนต์ธรรมดาเนี่ยแหละก็พ่นให้หมดนะทรงซอกพ่นเหมือนกับไม้เลยสี่เที่ยวเสร็จแล้วก็จะมาประมาณนี้แหละแล้วก็ทิ้งให้มันแห้งระหว่างรอสีแห้งก็ตอบคอมเมนต์น่าสนใจซะหน่อยแท่นนี้คือแท่นตัดอลูมิเนียมเว้ยแต่ใช้ใบตัดเหล็กกูเข้าใจนะว่าอาจจะไม่รู้มันเป็นสูตรของช่างรุ่นเก่าๆกูก็ได้มาจากลุงกูที่รับเหมาก่อสร้างเหมือนกันและเนี่ยมึงดูความฉากของมันแล้วมาดูตัด45องศาบ้างช่างที่ใช้ไฟเบอร์ตัดจะรู้กันดีว่ามันฉากได้ขนาดไหนกูก็ไม่ได้เก่งหรอกก็วิชาคนอื่นทั้งนั้นแหละแล้วมึงดูมันตัดได้ปะไม่มีสะเก็ดไฟสักดอกแล้วก็ลองเช็ค45องศาไม่รู้ว่ามั่วหรือเปล่าแต่บ้านหลังเนี้ยก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ตัดทั้งหลังแล้วมาต่อกันอันนี้กูกำลังทำชั้นลอยเว้ยตามแบบตัว C ที่กูร่างไว้ตอนแรกจะใส่ตะแกรงเพิ่มไปหน่อยเพิ่มความ loft เข้ามาอยู่แล้วก็พ่นสีเก็บงานเว้ยแล้วก็มาประกอบกันก็เริ่มจากการเอาไปวางเทียบแล้วก็ถ่ายรูปแบบ act art ก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยยิงน็อตเว้ยงานแบบนี้ค่าของมันไม่เท่าไหร่แพงอุปกรณ์แล้วก็ค่าแรงมันก็ไม่ต่างอะไรกับงานศิลปะหรอกถ้าจะคิดให้สบายใจอะไรที่มึงทำไม่ได้มึงให้ราคามันไปเถอะถ้ามึงไม่อยากเปลืองตังค์ก็หัดทำเองแต่มึงก็มีสิทธิ์รู้ว่าค่าของมันเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวท้ายคลิปกูจะสรุปให้อีกทีนะเว้ยพอเรียงเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้เว้ยเสร็จแล้วเราเอามันลงมายิงน็อตใช้เป็นน็อตเกลียวปล่อยแบบยิงเหล็กนะเว้ยแต่ก่อนเจาะเราก็ต้องเอาสว่านนำที่ไม้ก่อนไม่งั้นไม้เราจะแตกจริงๆแล้วกูก็หาอะไรทำของกูไปเรื่อยเบื่องานสีก็มาต่อเฟอร์นิเจอร์จริงๆแล้วกูน่าจะเป็นโรคอะไรอยู่สุขไม่ค่อยเป็นอยู่แต่เสา และนี่ก็ชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวกูจะเริ่มเอาเข้าบ้านแล้วและการที่เราอยู่คนเดียวเราก็ต้องหาเครื่องทุ่นแรงด้วยผ้าเช็ดตีนนี่แหละค่อยๆแทกมันเข้าไปทีละนิดแล้วก็เอาชั้นด้านข้างเข้ามายกคนเดียวอีกเช่นและสุดท้ายก็คือชั้นลอยสิ่งที่มึงห้ามลืมก็คือน็อตเนี่ยไม่งั้นมึงจะต้องเอาตีนเขี่ยมันเพราะมันยิงไปแล้วฝั่งหนึ่งเว้ยถ้ามึงปล่อยมือมันก็ร่วงมึงต้องเรียนรู้ที่จะทำอะไรด้วยตัวคนเดียวและสุดท้ายก็ไปเจอกับปัญหาใหญ่คือไม่รู้จะวางอะไรเว้ยเพราะชั้นแบบนี้มันจะสวยตรงของที่วางเนี่ยและนอกจากงานสีกูก็ไม่มีอะไรอีกเลยไงเดี๋ยวค่อยว่ากันมาเดินไฟก่อนกูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกไฟอะไรเหมือนกันมันเป็นสีส้มเพราะมันควรจะมีไฟอ่อนๆเพื่อไม่ให้แสบตาเวลาดู
มาดูวิธีการต่อไฟคร่าวๆเว้ยระบบไฟแม่งมีขั้วบวกขั้วลบเสมอก็คือมีสายอยู่2เส้นเอา1เส้นโยงจากปลั๊กไปหาหลอดไฟได้เลยอีก1เส้นวิ่งเข้าสวิตช์ด้านหนึ่งออกอีกด้านหนึ่งแต่คือสวิตช์ตัวนี้ด้านหลังมันมีรูให้เสียบเสียบตูดออกปากเว้ยแล้วก็ใช้ไขควงขันล็อกให้แน่นเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เว้ยถ้าจะทำ3ดวงก็คือเดินสายไฟเส้นเดียวผ่านทั้ง3ดวงได้เลยก็เอามาผ่านสวิตช์เหมือนที่สอนไปเมื่อกี้แค่ระวังไม่ให้2เส้นนี้มันโดนกันมากูต่อเสร็จแล้วได้เวลา test ลองปิดไฟทั้งบ้านเลย
อุบะงดงาม
ก็ออกมาประมาณนี้มึงแต่กูจะซื้อตัวหรี่ไฟเพิ่มก็ไล่เก็บสายด้วย cable tie ให้มันเรียบร้อยหน่อยก็จะประมาณนี้นะเว้ยมึงแต่งบ้านด้วยตัวเองฉบับกูแต่ปัญหาก็คือไม่รู้จะวางอะไรมึงช่วยแนะนำกูหน่อยนะตอนแรกก็จะเอาโมเดลมาตั้งแต่แม่งเยอะเกินไม่สวยว่ะก็เลยเอางานสีของลูกค้ามาตั้งให้มึงดูไว้ก่อนกูก็กลัวว่าพวกมึงรอคลิปนานแต่ยังไงเดี๋ยวกูแต่งเพิ่มแน่นอนเว้ยเพราะกูว่ายังธรรมดาไปหน่อยแค่ไม้กับเหล็กเองเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตอีกทีวะแล้ววันนี้ไปดูทีวีมาด้วยก็กะซื้อมาถ่ายพวกมึงดูเลยแต่ของแม่งก็เลยต้องสั่ง Lazada รออีกประมาณ 2-3 วันและนี่ค่าของนะเว้ยแต่ของเหลือเยอะกูซื้อมาเผื่อเพราะกลัวมันจะไม่พอเนี่ยตอนนี้ทีวีมาส่งละเป็นหมีทีวี 55 นิ้วเว้ยจริงๆกูอยากได้ใหญ่กว่านั้นแหละแต่พื้นที่แม่งมีแค่นี้และการที่เราจะรู้ว่าเราจะเอาทีวีขนาดเท่าไหร่ต้องวัดจากมุมทะแยงเรื่องนี้กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันโง่วัดมุมยาวมาตั้งนานแล้วต่อไปก็คือการเอาทีวีขึ้นผนังเพราะวางกับโต๊ะไม่สวยเว้ยส่วนวิธีจะเอาขึ้นผนังอ่ะคือมึงต้องหาเหล็กโครงของบ้านยึดเดาๆกับผนังไม่ได้เพราะบ้านกูไม่ใช่ปูนบ้านกูเป็นแผ่นพลาสวูดทั้งสุดท้ายกูทิ้งโมเดลกูไม่ได้กูกลัวมันเหงาแล้วกูก็ไม่มีเวลาดูแลมันก็เลยเอามันมาทำความสะอาดซะจริงแล้วตัวตูนพวกนี้แม่งมีชีวิตเว้ยตอนที่กูไม่อยู่แม่งชอบออกมาโลดแล่นนอกชั้นเสร็จแล้วพอกูเข้ามาแล้วมันกลับชั้นมันไม่ทันอ่ะมันก็จะนอนอยู่บนพื้นนั่นแหละเหมือน
เว้ย เรื่อง ก่อน ปูน หลัง จริง ก็ด้วย หน่อย เว้ย
Toy Story เลยเว้ยเวลากูเหงากูก็จะคุยเล่นกับมันแหละแต่มันไม่เคยตอบกูเลยก็จะออกมาประมาณนี้นะเว้ยมึง
พระเจ้า
มันเยี่ยมเดี๋ยวมีตังค์จะซื้อโมเดลเรซินวางตรงนี้เท่ๆโกโก้ก็มาต่อที่ชั้นต่อไปก็คือเทปคาสเซ็ตเก็บเพราะว่าแต่ละวงอ่ะหน้าปกมันสวยมากแต่ก็ไม่ค่อยได้เปิดฟังมันสักเท่าไหร่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เว้ยก็ยังเหลืออีกหลายชั้นที่มันว่างอยู่คอมเมนต์ของคลิปที่แล้วก็มีอะไรน่าสนใจเยอะเช่นการปลูกต้นไม้น้ำในตู้กูว่าอันนี้น่าสนใจแล้วก็ต้องหาที่วางให้ถูกที่ด้วยแล้วก็ต้องหาความรู้เพิ่มอีกทีมีโซฟา
โก้ กู เว้ย อยู่ เยอะมาก กูเว้ย เลย แล้วนะ ว่ะ
มีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ขาดโต๊ะกลางไว้วางของหรือเหยียดและนี่เป็นงานเก่าตอนกูหัดทำมันเป็นอ่างล้างหน้าเว้ยเดี๋ยวกูจะเอาก๊อกออกแล้วก็วางแผ่นอะคริลิกแล้วก็ต่อขาตั้งให้มันซะหน่อยแผ่นอะคริลิกที่กูใช้เป็น10
ขา แรก ข้างบน แผ่น
มิลเว้ยพอตัดเสร็จก็ลองเอาไป test ดูมันเข้าที่แล้วก็เริ่มแกะกระดาษออกแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เว้ยพระเจ้ามันเยี่ยมรวมๆทั้งบ้านก็จะออกมาประมาณนี้ถ้าใครมีของอะไรที่จะทิ้งอ่ะก็เอามาวางได้ชั้นกูยังไม่ได้เปิดรับบริจาคนะแต่ขอเฉยๆเลยก็จะประมาณนี้นะเว้ยสำหรับการแต่งห้องด้วยตัวเองฉบับจากเป้าหมายก็คือการทำมุมดูมึงลองคิดดูถ้ามึงอยากชวนสาวๆมาดู
ว่าง เลย กู หนัง
Netflix ที่บ้านนั่งอัดกันดูใน
แต่มึงยัง
iPad มันก็คง
มัน
fail ก็เสียบรรยากาศด้วยก็เลยกลายเป็นมหากาพย์แต่งบ้านด้วยตัวเองเลยเถิดกลายมาเป็นคลิปอย่างที่มึงเห็นก็สนุกดีนะได้ทำอย่างอื่นนอกจากสีบ้างอยากให้ทำอะไรอีกอ่ะก็คอมเมนต์ไว้เว้ยตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อดีเหมือนกันก็อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือช่วงใช้กรรมเลยตอนงานเยอะจัดกูทำเล่นๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนก็คืองานอดิเรกแหละพักงานช่วงปีใหม่พอดีด้วยถ้าใครผ่านมาแถวเนี้ยแวะมาดูหนังไทยรูปได้รับเฉพาะผู้สาวนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเว้ย
แล้ว เอง แต่ อยาก ตอน กัน งาน เลย ก็ดู แต่
มึงว่ากูพูดมึงกูอะใน YouTube ไม่จะมาหรือเปล่า แต่มึงรู้ป่ะใน ติ๊กตอก อะมึงกูคนดูเป็นล้านอะแล้วก็ช่องทางการติดตามกูอะกูก็จะมีช่องเนี้ย YouTube ติ๊กตอก เฟสบุ๊ค เพราะว่าอยู่ใน ติ๊กตอก แม่งไม่ให้ตังกู ไอ้เหี้ย นั่นแหละ กูเลยต้องโยกมาทำ YouTube เว้ย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเว้ย Thank you อ่ะ